เอาละครับผมก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องทุกคนด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุ๊บ Channel eSport ของเราด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นฮีโร่ตัวใหม่นะครับผมที่เพิ่งจะเข้าตั้งแต่เมื่อวานนะแต่เรามาทำคลิปในวันนี้ช้าหน่อยแต่ก็มานะจ๊ะผม ฮีโร่ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอยู่ในตำแหน่งนักยิงฮะเกนเจอร์เนี่ยนะครับผมเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่มันเป็นอะไรที่โหดมากครับสำหรับการติด critical ของเขานะ แล้วก็วันนี้เราจะมาจัดเกียร์ใหม่ สองพันสิบเก้า กันด้วยครับ ส่วนรายการไอเทมเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นให้ดูนะบัดนี้กันเลย เอาละครับผมสำหรับรายการไอเทมนะครับสำหรับ สองพันสิบเก้า นะครับผมก็จะจะได้วางตำแหน่งใหม่ทุกอย่างครับสำหรับรายการไอเทมนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรายการไอเทมที่เฮ้ยลองเอาไปทดสอบเล่นกันดูครับบอกเลยว่าโหดจำหนับแน่นอน critical ต่ำๆก็ประมาณ สามพัน กว่าครับถ้าออกของครบทั้งหมดนะมีโอกาสขึ้น สี่พัน ด้วยครับสามดอกล่อไปเกือบหมื่นนะครับผมสำหรับการใช้ skill ulti แต่ว่าครั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะออกของได้ครบหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็ต้อง นะเออนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้คือผมทดสอบมาหมดแล้วแหละนะครับเล่นมาหลายๆเกมมากประมาณสิบเกมได้แล้วมั้งนะครับผมแล้วผมก็เลยคิดว่าถึงเราจะแพ้จะมีสกอร์แพ้เยอะบ้างหรือมีอัตราการชนะบ้างแต่อย่างน้อย damage ที่ทำใส่ศัตรูมันไม่ได้เบาเลยแล้วผมก็เลยคิดว่าเกียร์นี้แหละชนะแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเจอทีมไม่เกรียนนะ <laughs> เอาแล้วครับผมผมเอาเป็นตามล่าเข้ามาผมขอออกเป็นขวานฟาร์มดีกว่านะครับขวานแห่งโจรนั่นเองครับจะเป็นขวานฟาร์มนะแต่ไม่รู้ว่าจะได้ฟาร์มหรือเปล่าเพราะว่ามากับหมาม้าเลนล่างครับเดี๋ยวต้องปล่อยให้หมาม้าเอา buff ไปก่อนครับ หลังๆแล้วเราค่อยแย่ง buff เขานะ <laughs> นะครับผมหลังๆเราค่อยแย่ง buff เขานะครับผมช่วงนี้ก็ต้องให้เขาเอา buff กันไปก่อนแล้วดูเหมือนเลนกลางนี่ฝั่งเราเนี่ยจะมาทั้งหมดสามคนครับน่าจะเล่นได้ง่ายครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าพี่เจอแบบเฮ้ยพอพี่เลือกฮีโร่ตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยจะมีอัตโนมัติทันทีเลยครับคือจะมียิงขึ้นมาสามตัวทันทีโดยแบบอืมไม่ได้นัดหมายครับเหมือนแบบว่ามันอยากเล่นฮีโร่ตัวใหม่แล้วมันไม่ได้เล่นแล้วมันประชดด้วยการโยนเกมเล่นยิงมา สามสี่ ตัวอย่างเงี้ยโอ้พี่โคตร fail เลยครับแล้วพี่แบบ เจอแบบนี้แล้วแม่งต้อแตครับบอกเลยว่าอกอีแป้นจะแตกครับแล้วก็เจอมาทั้งหมด สามถึงสี่ เกมครับที่เจอแบบโยนเกมแบบนี้นะก็เลยแบบโอ้ ไม่ไหวครับผมไม่ไหวจะเคลียร์ครับ โอ้เลนล่างเจอคาโตกับนาน่าครับน่าจะเป็นงานที่สบายอยู่ครับสวยครับหมาม้าเอาละยิงไปตึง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 โอ้โหไม่โดนค่ะเลยเว้ย <laughs> skill หนึ่งเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่า skill หนึ่งของเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง skill ที่แรงมากมายครับดูครับนี่ครับยิงติดไปโอ้ย critical ไปร้อยสามสิบไปจุกไปเดแล้วผมจะบอกเลยว่าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองเนี่ยเล่นยากกว่าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์หลักแล้วสวยครับหมาม้าแล้วโอ้โห เหมือนจะกลายเป็นตุ๊กตุ่นหรือเปล่าหรือว่ากดจู่โจมวิ่งหนีวัตะกี้คือผมจะบอกว่าการรีกระสุนของฮีโร่ตัวใหม่ตัวเนี้ยนะครับผมถ้าเปรียบเทียบอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดลองเนี่ยเขารีเออเขารีกระสุนเร็วกว่าในเซิร์ฟเวอร์ทดลองหลายเท่ามากครับเห็นไหมพอหมดปุ๊บมาปั๊บหมดปุ๊บมาปั๊บมันเลยทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นครับแต่อาจจะไม่ได้โจมตี basic อย่างต่อเนื่องเท่าไหร่แต่ก็เป็นการที่เราใช้ skill ได้อย่างโอเคเลยแหละดูครับเนี่ยปั๊บเดียวครับ skill หนึ่งมา skill หนึ่งมาอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคครับเอาหรือเปล่ายิงไปดิยิงไปดิดูโอ้โหหายไปเกือบครึ่งหลอดครับยิง ulti ดิ ulti บ้างหน้าดิ ulti บ้างหน้าดิกระโดดมาสวยมามะกระโดดมาอืมมามะกระโดดสวยแบบนี้ขอลัดหน่อยเถอะยิงเถอะ <laughs> ไปแล้วเด้อแบบนี้โอ้มาช้าครับฮาริส เธอมาช้าไปเหลือหน้าหน้าตัวเดียวครับ ผมอยาก warp กลับบ้านมากครับแต่ขอฟาร์มก่อนดีกว่านะช่วงนี้ก็ต้องเน้นเรื่องในการฟาร์มกันนิดนึงครับ ไปเอา buff ไปเอา buff ไปเอา buff จ้ามามาจ๋า ไปเอา buff เกาะนะครับตอนนี้ก็คือเล่นไปเรื่อยๆครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะแล้วแล้วถ้ามีของเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาโหดจริงๆครับ skill ทีนี่บอกเลยว่าสะดุ้งไป เจ็ดแปด วันครับ skill หนึ่งเนี่ยโอ้โหคือถ้าตัวบางๆโดนแค่ skill หนึ่งเต็มๆเนี่ยบอกเลยว่าอำลาโลกได้เลยครับเพราะว่าเขาแรงจริงๆครับ เอาแล้วครับผมก็เดี๋ยวต้องมารอดูครับว่าผมจะออกของได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับสำหรับตอนนี้เอาหรือเปล่าล่ะคาโตดูครับโดนยิงเจ็บมากครับคาโตตะกัด เถอะแทงก็แทงเถอะครับโดนนี่ skill หนึ่งถ้าโดนเต็มๆนี่บอกเลยว่าจุกเกือบครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวนะ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่ในการอัตราในการ critical ของเราด้วยครับในการโจมตีแต่เขากำลังตีกระสุนที่ห้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกกระสุนที่หกเนี่ยจะติด critical แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูฮะติด critical ตลอดนี่ถือได้ว่าคาโตก็คาโตแล้วดูเหมือนนาน่าจะโยกไปเลนบนครับแล้วปล่อยให้คาโตอยู่ล่างแบบนี้งานดีแน่นอนอ้าวคากุระเจอคากุระกระโดดอือหือมามาพลาดเป็นหนึ่งจังหวะ แต่ว่าก็ตามตัวยากแล้วมาทำไมคาโตตะกัดโอ้โหถึงกับต้องฟันไหวหนีกันเลยทีเดียวครับที่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยกดตามหน้ามาตามหน้าสวยครับได้เป็นเหรียญแล้วครับผม อย่างน้อยได้ทีละสิบทีละสิบทีละสิบก็รวยครับบอกเลยว่ารวยแน่นอนครับ เอาหรือเปล่าล่ะคาโตดูครับยิงเจ็บมากครับดูฮะนี่ขนาดยิงเฉียดๆนะโอ้ยแต่โดน ulti มอสแทบเจ็บเหมือนกันเราเนี่ยถอยถอยถอยโอ้โหมาแล้วตีตีตีสวยครับกระโดดไปสวยมามาโอ้ยอย่างนี้โดนโดนหรือเปล่าโดนน่าน่าน่าจะโดนแต่มอสเข้ามาด้านหลังว่ารอ skill หนึ่งตึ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 งดูครับมอสโดนเจ็บมาก ulti ไป ulti ไปอีกทีเดียวอีกทีเดียวโอ้ยไม่ได้ kill แล้วเข้ากุระมาอีกโอ้มาซ้อนกันดีครับอืมแต่ก็ไม่น่าทำอะไรเราได้ครับยิงไปดิยิงไปดิขอยิงอีกทีนึงขอยิงอีกทีนึงสวยครับอืมได้มาอีกหนึ่ง kill แล้วครับตอนนี้สกอร์ผมขึ้นมาเป็นสองต่อศูนย์แล้วครับช่วยเหลือไปหนึ่ง เอาแล้วครับผมของเราเริ่มมาเรื่อยๆครับ นี่ฮะคือ skill เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเขาแรงจริงๆครับนี่ขนาดของยังไม่มีนะครับผมต้องบอกก่อนว่าของยังไม่มีสักชิ้นครับแต่ skill หนึ่งของเขาเนี่ยฝ่ายตัวบางๆเนี่ยแทบหมดหลอดนะบอกเลยว่าแทบหมดหลอดจริงๆฮะ ใครไม่ซื้อถือว่าพลาดครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับผมแต่ว่าอาจจะเล่นยากนิดนึงฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล่นเป็นแล้วเนี่ยคุณจะบอกเลยว่ามันมันแน่นอนครับแล้วก็เคลียร์ creep เร็วด้วยครับ skill หนึ่ง combo ชุดที่เดียวตายนะถ้ามีของแล้วเนี่ย ดูฮะยิงโจมตี basic ธรรมดาถือได้ว่าก็เจ็บอยู่พอสมควรเลยนะสำหรับคาโตตะกัสนะครับผมโอ้แต่คลิปนี้แม่งนี่ ulti ไปนี่ เดี๋ยวต้องรอ skill ulti ครับน่าจะเลือดน้อยหรือเปล่าไปครับ ulti ไปโอ้ระเบิดตุ้มทีเดียวอีกทีเดียวสวยแล้วขอ skill หนึ่งนะตึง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 โอ้โหไม่ทันแล้วขอยิงโจมตี basic แบบนี้เรียบร้อยตีไปสวยครับได้มาอีกหนึ่ง kill แล้วตอนนี้สกอร์ผมขึ้นมาเป็นสามต่อศูนย์แล้วครับผม แล้วเราได้เป็นของชิ้นแรกแล้วนะครับผมคือนักรบวิปลาสครับโอ้โหแต่ว่ามันมา skill ulti แบบนี้เจ็บว่ะรู้แต่มันยังกด Aegis ให้เราอยู่ครับสำหรับอาลูกาชิบหายแล้วแบตจะหมดด้วยครับผมตายหาแน่นอนกดตามล่าไป slow โอ้แต่มึงไม่ slow ให้กูเลยไอลีโอมอสชิบหายแล้วแบบนี้โอ้แล้วจอสันขับรถมาชวนแล้วผมยังได้ kill อีกหนึ่งตัวเอาแล้วครับผม โอ้โห เกือบตายครับจังหวะนี้เราได้ kill มาอีกหนึ่งตัวครับแบบลาแบบเดินเดินเป็นลาแบบหน้าด้านๆครับต้องพูดแบบนี้ดีกว่าครับเลือดน้อยยังสดได้ครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้เพราะว่าติด critical ทีนี่ต้องบอกเลยว่าบรรลือโลกครับ ดูฮะ skill หนึ่งทีเดียวตายครับสำหรับตรง creep ป่าตรงจุดๆนี้ครับ ยิ่งมีของยิ่งโหดครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ต้องบอกแบบนี้ดีกว่าครับเพราะว่าขึ้นอยู่ที่อัตราในการติด critical ด้วยครับ กระสุนมีทั้งหมดหกนัดครับถ้าติด critical สักสามนัดนี่ต้องบอกเลยว่าโหดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สกอร์เราตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สี่ต่อศูนย์ครับขอฟาร์มกันไปเรื่อยๆก่อนเพื่อที่เราจะได้ item ได้มากที่สุดที่เราจะทำได้แล้วกันครับ โอ้โหลีโอมอสโอ้โห หายไปเกือบข้อครึ่ง ulti ไปดิยัดหน้าไปดิยัดหน้าไปดิโอ้ยจรวด missile แล้วถือได้ว่ารุนแรงนะครับผม ulti ของฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้ต้องบอกเลยนะถ้าใครโดนเข้าไปเต็มๆนะแล้วติด critical นะต่ำๆมีขึ้น สามพัน ครับถ้าโชคดีหน่อยติด critical สักสามสักสามดอกเนี่ยนะครับผมเกือบหมื่นนะบอกเลยว่าเกือบหมื่นนะครับผม ulti ทีเดียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบแรงมากครับคือโดนครั้งเดียวเนี่ยบอกเลยว่าการันตีได้เลยว่าครึ่งหลอดแน่นอนครับโดนสักสามทีติดคิติด critical สักสองทีก็พอครับผมคิดว่าน่าจะนอนหลับสบายใจเฉิมนะดูฮะยิง skill หนึ่งเรื่อยๆก็ถือได้ว่าแรงครับแต่ว่าสกอร์ทีมตอนนี้ก็ยังไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่ครับอยู่ที่สิบห้าต่อหกครับ แต่ว่าสกอร์ผมตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนครับต้องการสกอร์อีกนิดนึงครับโอ้แล้วดูเหมือนจะมีประเด็นกันหรือเปล่าจอสันขับรถไปด้านหลังแล้วชนไปแล้วด้วยครับจังหวะนี้สวยครับแล้ว ulti ไปหนึ่งที ulti ไป ulti ไปโอ้ ulti ไม่โดนกันเลยชิบหายแล้วต้องสไลด์ออกมาก่อนยิงเลยเอาดิยิงจบตีไปสิก็พอยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิโอ้ยคากุระเข้าหลังยิงมาดิยิงมาดิได้ kill ด้วยเว้ยได้ kill ด้วยยิงมาดิสวยโอ้แต่เราไม่ได้ kill แล้วและเรียบร้อยครับมอสเก็บไปถึงสองตัวเหลือนาน่าตัวเดียวครับอยู่ในป้อมโอ้แต่คิดว่าไม่น่าเข้าป้อมได้แล้วครับเพราะว่า creep ห่างเหลือเกินครับ สกอร์เราตอนนี้ขึ้นมาเป็นหกต่อศูนย์ช่วยเหลือไปสามแล้วครับผม นี่ครับที่ผมออกเป็นขวานเกียรติชังมาครับเพื่อที่เพิ่มประสิทธิภาพให้กับฮีโร่ตัวนี้ในการโจมตี skill หนึ่งและเพิ่มดูดเลือดครับเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้ครับไม่ใช่เป็นฮีโร่ที่สายโจมตี basic นะครับผมฮีโร่ตัวนี้ต้องยอมรับเลยว่าเป็นฮีโร่การใช้ skill ครับหลักๆของเขาแล้วนะครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับคือการการกดใช้ skill นะการกดใช้ skill ดูครับโอ้โหหายไปหมดดงครับสามตัวนี่เฉลี่ยกันโดนขนาดหนักครับยิงไปดิยิงไปดิยิงไป ulti ไปสวยครับเรียบร้อยองคลักษ์แล้วครับผมตอนนี้เอาแล้วก็โตยืนอื่นยืนอื่นในดงตีนขอยิงฟรีหน่อยแล้วเรียบร้อยครับก็โตแล้วลีโอมอสมาแบบนี้ไม่ไหวแล้วดูครับสวยครับหมามาเข้าไปหน้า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 บอกไม่ไหวเหมือนกันโอ้โห เหลือแค่มอสครับมอสดูโดนยิงตึงตึงตึงเรียบร้อย <laughs> มีกดยอมแพ้อ้าวชิบะแล้วว่าจะบอกอยู่แล้วว่ามันต้องกดยอมแพ้แน่นอนครับเพราะว่าสกอร์นี่ห่างมากครับยี่สิบสามต่อเก้าครับเอาแล้วครับผมก็จบลงไปแล้วสำหรับการเล่นฮีโร่ตัวใหม่แล้วก็การออกของ สองพันสิบเก้า นะครับผมตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถึงออกของไม่ครบนะแต่ลองไปทดสอบลองเล่นกันดูได้ครับว่ามันโหดจำหนับขนาดไหนสำหรับเกียร์ที่ผมจัดมาให้ครับตำแหน่งที่ผมวางไอเทมมาให้นะดีไม่ดียังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ